สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมา มาก็อยู่ครัวเลย
สบายดีเด้อพี่น้อง
กำลังสิลาบปลาพี่น้อง มื้อนี้ เมนูลาบปลาตอนเช้า อันนี้กำลังต้ม
หัว
ต้มหัว ต้มอันนั้นมัน ลาบปลาตอนเช้า ลาบปลานิล
เดี๋ยวเป็นหัวหน้านะ
พี่น้องเอ้ย ผักบัว เตรียมสิมาคั่น ป๊าด เก็บมาเช้านี่แหละจ้ะ ส้มผักบัว ลวกเบิดเลยบ่นี่ ผักกาดซ้อมเนาะ ลวกออกมาได้บักหลายนะ ธันวาน้อยดอกมักกิน แม่นบ่ ที่เฮาซื้อมื้อนั้นแหละจ้ะ เฮาก็สิได้มาลวกกิน ลวกกินกับลาบปลา ช่วงนี้ผักหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงยามมันสิอึดนะ คือช่วงยามฝน ปลานี่สุกง่าย
ต้องครกใหญ่ๆ มันสิกินไว
ลาบปลาเพียเด้เนาะ
กิโลแพง 250 จักถุง
ช่วงขึ้นเฮือนน่ะ ปลาจักโต ปลาสามโตเหลือเนาะ
มีแต่งาน
อีกอย่างหนึ่งบ่ได้เล่า บ่ได้บอกคนหลายหั้นนะ หมูโตหนึ่ง
เขาก็กินอัน งานดองก็เพราะงานดอง
งานหลาย
จนบ่มีเต้น
จนบ่ว่า
เต้นจนบ่ว่า
ก้มส่องเบิ่งหยังน้อ นมกะเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย
อาหารมาไว้พี่
เบิดแล้วนมก็ได้ จักอีกจักมื้อจังสิมา โอ้ย ยากยามขนส่งพี่น้องเอ้ย สั่งของก็ได้ ซ้าซ้า เพื่อสิมา สั่งล่วงหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันยาก ใกล้สิเทศกาลปีใหม่ แล้วก็เขาก็หยุดพัก คันว่า ยังบ่ทันยืน บ่ทันแข็งพี่น้องเอ้ย ไต่ไม้ไปแล้ว เอ้ย ไผตด <laughs> สบายดีป้าลุงหรือยัง ยืนสบายดีป้าลุงก่อน ตื่นแล้ว จะความเบิดแล้วลูก ไผกินเบิดน่ะ สามสี่ลัง เบิดเลย ธันวาครับ สวัสดีครับก่อน
อาหารเช้าเรียบร้อยพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน ลาบปลาต้มปลาเนาะ แซ่บๆนำกัน
ให้มันไกลๆแล้ว
มาพี่น้องมาเบิ่งล่ะ กินข้าวเช้านำกัน
สบายดีพี่น้อง
ตอนน้อยกินข้าวเช้าเร็ว
สบายดี
ทุทุทุ
ยืนสัก
สบายดีพี่น้อง
ยืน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 สบายดี
มาเด้อกินข้าวหามเด้อ
เดิน กินข้าวด้วยครับ
อาหารเจเอากระถางโน่น
โอ้สบายหน่อย สินป้ามานี่
บวง
กินเนาะ
เอาผักเวลาจะกินผักข้าวก่อนให้กิน
สบายดียังทูจ้าก่อน ทูจ้า
เอา
โอ้ยสมองจักควมแท้เนาะ คนนี้มันหูจักควมแท้
ประกาศแนมไปเนาะ
สิบ่ให้ป้าลุงแพงจังได
เธอปาก้จอกเลย
เพิ่นน่ะ ขอกับชิ้นปลาเด้อป้าลุง แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บได้ดิแซ่บ เด้
ได้บ่เนี่ย
ออยากยืนโชว์ ยืนให้ป้าลุงเบิ่งบ่งานเก่งบ่ อายืนเลย
มันชอบเว้นใส่เสือค่ะ
บ่ฉันนาแพง
อะไรเนาะอะไรเอ่ย
อ่ะทำแพงอ่ะ
ข้าวเด้อมันใหญ่ไวๆเด้อ กินเรื่องหัวหลุนเด้อ แล้วหัวหลุนเด้อ
ดูของหัวโหลนเพิ่นมาแล้ว แต่หัวโหลน สบายดีเด้อพี่น้องเอา กินน้ำกันพักกับบ่
ฟังได้ลูกนะบ่พกไปทางนั้น นั่งมันลูก นั่งอยู่ตักคันสินั่งก็นั่ง
ไม่ก่อนยา ไม่มันจะง่ายเข่าเอ้าก่อนตัวเอง
ฝากตัวเองอีกแล้ว โอ้ย
เปล่าผุดบ่
ของฝากสิดิกินผักเบาเด้ มันหยั่งมันยังเข้าไปให้มันฝุ่นเนาะแต่ มันจืดโอ้ยจะไปกินผักอีกแล้ว จะกินผักกับกินปลาบ่ เห็ดอะไร ยังกับอยู่คงที
อืมบ่แม่เอาให้
เอาผักกาดที่ไหนนะ
แม่จะเอาให้
ไปยอด
เบิ่ง
กาดยังนะคะ ดีอยากอะไรเลย
งั้นก็มอกอยู่
ที่สายคือไฟฟ้าเลยเนาะ
สงสัย
ไปก็แซ่ๆอยู่เนาะเล็กน้อยขี่รถไฟฟ้า
เห็น เรือใช้กับบรุษเธอเนาะจอดนะเฮือนค่ะ
ขี่บ่
หมอมันจอดไว้ยังใหม่ๆอยู่ คือใหม่ๆไปแล้ว ขี่ไป
เอาอีกปะ
เอาแต่ได้อันยอดเนี่ย
มาไปก็ซื้อแซวๆอยู่ของน้องนุชก็ได้เบิด
ขี่เป็นเบิดเลย นิดหน่อยก็ จับไปเอง ไม่จะชนกันของมันเลย
ได้กับใครอยู่บ้านนอกครับมันบ่หลุดร้ายบันได
อยากเลย
มันทางใหญ่แต่ยาก
รถใหญ่บ่ค่อยร้าย
กับมันทางบ่ดีเขาก็บ่แล่นไวปานใดครับ
บนฟ้าไปได้เนาะ
ว่างเนาะ เขาไปส่งไก่แม่ก็จอยอ่ะ ส่งเป็ดเนาะ
ไป
วุ่น วุ่นเนาะ
อย่าเนาะ ว่ามาอยู่น่ะเขาก็คอยเล่นอยู่ด้วยหักโอ้ยอย่าเนาะขันใหญ่ คือจอดใช่บ่วะ ฟังคอยเพื่อน เจ้าอุ๊บ
ใช่ลูกใช่
มันได้เลย
เอามาหนังนะแม่มาอยากกินข้าว
อืมอืม
โดยโดยโดยลูกโดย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 
บ่อยากมา บ่อยากไป
สิอยากกินหยังสิเบิ้งสิ กินผักอ๋ออยากกินผักโอ้คนหัวอยากกินผัก
กินผักได้พี่น้องเอ้ย ผักเห็นเพิ่นอยากกินกินนำเบิด
เบิ้งเอาหยอดมันมาดู
จะได้หยอดไปลูกบ่
กินเบิดทุกแบบ
นี่หยอดจะได้อ่อน
เบิ้งสิกินเอาค่ะ
เขาจะแบบผู้ใหญ่กินเป็น
อืม
อยากกิน
กินผักกินผักเก่ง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 
หยำ
ป่าลุงเอ้ย เบิ่งดูคนหน่อยนี่ พี่ยังกินผักไม่เป็นเลยว่ะสัน พี่จนได้ลูกได้แฟนแล้ว กินผักไม่เก่งเท่า เจ้าตัวน้อยเลยไม่ชอบ บางคนบ่มักอีหลีเลยพี่น้อง ผักนี่
อีหลียังบ่เคยกิน
เนาะบางคนบ่กินอันแบบว่า แค่ได้กินนะแต่ว่าผักบางอย่างเพิ่นก็กินได้อยู่
อือฮึ
ตอนแรกก็สิเป็น ผัด
ไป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 
ผัดใส่นะเนาะ
เอาเอา มันจะเข้าคอคน
ผักชีก็กินเฉยโอ้
ชอบดูน้องธันวากินผัก จ้า อ่ะกินไหมป้าให้ลุงเบิ่งดู
คำหนึ่งมาเร็ว หลายๆแล้ว
เดี๋ยวนะ
มาม่ามแล้ว เนี่ยบอกกินจัง
นี่ พ่อบ่
ป้อนข้าว
ตอนขาวเนาะ
อืม
มันยังมีความคมน้อยๆหนึ่งนะ มันยังกินได้ ลองกินเบิ่งแต่มัน
แบบนี้ นี่กินแบบนี้ อืม
แซ่บ
อร่อย
แซ่บแซ่บ
มันจะขึ้นอยู่แล้วเนาะ
อยากกินความ
จะขึ้นอยู่จังหน่อยขนาดต้มซุปปะเนี่ย กินดิบจะบ่ขึ้นอะไรล่ะ กินมันอยู่
ลองจากน้ำซุปกันเลย มันนัวนี่ครับ
อืม อืม อืมน้ำต้มมันสิหมดมันจ้ะ
กินง่าย
กลัวกลัว
โอ้แซ่บเว้ย
แซ่บบ่ น้ำแซ่บบ่มากับ อะไรบ่ดื้อมา ก็มีมือคือเพิ่นวนยังแห้งเลยเนาะเด็กน้อย บางมือเพิ่นก็บ่ได้วน
เนี่ยสดน้ำบาดนี่
นู่นสดใส่เบิ่งปลาลุง นู่น
เก่ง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 
สดกับจนคอขึ้นแงนไปน้ำ
เออไรไก่โอ้ยไก่เก็บเกียง
เชื่อเชื่อ
อยู่
เฮ้อเฮ้อ
เชื่อ
โอ้ยหูจักความแท้ป่าลุงเลย
ไล่ไก่เหรอ
ไรไก่
อะไร
รายไกลแล้วรายไกล
เชื่อเชื่อเออโอ้ยโอ้ย
รายไกล อืม
มาทำไรไก่บ่ลูก
ไล่ไก่เลยงัว เลยงัวกับ หญ้าผ้าไหล อืมอืมไก่เนาะ
แม่เบิ่งได้งัว ใช้งัวอยู่ใช้ น่า
เลยง่วงแล้วบ่
จักความจักความ เออใช้ปลาลุงไม่ใช่จ้ะ
หืม
ไก่มันยังบ่ลงบ่ ทำหายอันบ่ ปลาลุงไม่ใช่ปลาลุงเด้
ที่มันดูปลาลุงนะใส่หาเห็นอยู่ปลาลุงเลย ปลาลุงบ่
ปุ๊บอะ
รายไกล
หาไก่
ไก่ก็ได้ดื้อ
อืม
เชื่อเชื่อเชื่อสิ
ทำไมอะไรง่วงแล้วครับ
เชื่อเชื่อสิ เชื่อ
อืม
อืมสอดระบาดนี่ บ่วง สลัด
กินบ่กินบ่พักนะ เอาดอกมัน กำลังเป็นจอดอก จะแข็งอยู่
ต้องปลูกพริกแทนกระสอบ
อืมงามเลย
ในห้องถล่มถ่วม กระสอบ
ปลูกเป็นแถวสองขางคอยน้องหลังยางเบิ่ง
เออ
พุทธสบาย
ว่าเออจะมันไปสุดตอนไหน
ไม่ได้พี่น้องเอาฝุ่นใส่น้ำ
สดเดี๋ยวบ่อย
กูลูกกูเอาน้ำบ่
สดยังอ่ะ
เอาหนังมาค่ะ
น้ำมันกินบ่
สดยังสดลาบ
บ่
สดลาบ
แซ่บบ่บ่เผ็ดบ่ อืมบ่เผ็ดบ่อืม
อันนี้
ใหญ่มากจะว่าสิกินเผ็ดได้อยู่บ่อยากเบิ่งทรง
อยากเฮาเฮียนกินมันต้องกินหน่อย มันมักจะกินน้ำเด้
ค่อยๆเด้อมันสิสมัคร เก่ง ค่อยๆลูกค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ ก็อิ่ม ค่อยๆ จ้าลูก อืม อืมไปหาทางไหน
เออ
อืม อืม
กินบ่ผักเขียว อ่ะผักเขียว ผักกะกิน
แล้วไปอีกครับหนึ่งนะเอ้ย
กินตอนเช้าอิ่มไว้ มาตอนหิว มันหิวไปแหละ
อ่ะ
พักก็ได้เกี่ยวให้ปิดปิดไป ใจเย็น วิตามินมันเอา แค่เป็ดใหม่มัน เอาวิตามิน เลือกมาบ่
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย เออ
กูหนาน้ำจอก
บ๊ายบาย
แตกลงเลย